จากชีวิตใหม่สุรินทร์ที่นี่ครับเป็นผู้ดูแลเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่นี่ครับสถานที่พักผ่อนเป็นที่เปิดสำหรับชุมชนให้ชุมชนได้เข้ามาใช้
ครับ อืม
ครับมาดื่มกาแฟมานัดพบ สังสรรค์กัน มาออกกำลังกายมีที่ถ่ายรูปครับเราทำโบสถ์แบบสมัยใหม่
ครับ ครับ
ครับเราไม่ทำให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกเป็นเรื่องของศาสนาหรือพิธี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทรงสถิตนุยนต์รำครับเป็น ศิษยาภิบาลของคริสตจักรชีวิตใหม่สุรินทร์ที่นี่ครับเป็นผู้ดูแลเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่นี่ครับที่นี่เรามา
ครับ อืม
อยู่ได้ประมาณห้าปีมาบุกเบิกที่ดินที่เป็นทุ่งนาครับแล้วก็มาจัดสถานที่ ให้ร่มรื่นน่าอยู่เป็นสถานที่พักผ่อนเป็นที่เปิดสำหรับชุมชนให้ชุมชนได้เข้ามาใช้ ครับมาดื่มกาแฟมานัดพบ สังสรรค์กัน มาออกกำลังกายมีที่ถ่ายรูปครับเราทำโบสถ์แบบสมัยใหม่
ครับ ครับ
ครับเราไม่ทำให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกเป็นเรื่องของศาสนาหรือพิธีกรรมทางศาสนาครับ ก็อยากเชิญชวนถ้ามีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ของเราได้ครับเข้ามาดูเผื่อจะได้แรงบันดาลใจหรือมีไอเดีย ที่จะนำไปพัฒนาพื้นที่ของท่านหรือบ้านของท่าน ครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ตรง ร้านกาแฟนี้ออกแบบเองใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่ก็ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ก็สถาปนิกครับนึกไปเรื่อยๆครับบางทีเราไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากที่อื่นก็ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนคิดตั้งแต่แรกเลยบางทีก็เราไปคาเฟ่เราไปสถานที่ต่างๆเราเห็น
อ๋อ ครับ
นะรูปแบบต่างๆที่เราชอบ เราถูกใจเราก็เลยนำมาต่อยอด
ครับ
นำมาปรับให้มันเป็นของเราครับเราอาจจะไม่ได้ก๊อปปี้เขาทั้งหมด
ครับ อ๋อครับอันนี้เปิดเปิดทุกวันไหมครับ
นะแต่เราก็นำมา เราไม่ได้เปิดทุกวันครับถ้าพูดถึงร้านกาแฟเราเปิดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แต่หลักๆก็คือวันอาทิตย์
ครับ
สำหรับบริการสมาชิกของเราที่มาประชุม
อ๋อครับ
มาประชุมนมัสการในทุกวันอาทิตย์ครับ แล้วก็
ถ้าใครสนใจใช้ห้องประชุม
ใช่ก็สามารถติดต่อแล้วก็มาขอใช้สถานที่ของเราได้ครับนะก็ครับ
โทรมาที่เบอร์ไหนนะครับ
ค่ะ
โทรศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปด
สี่เก้าเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด
สี่ แล้ว
ครับ
ครับ
ก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดห้าสี่เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเรามีข้อห้ามเนื่องจากที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแต่ที่นี่ก็เป็นศาสนสถานด้วยเราจึงไม่มีมีข้อห้ามเรื่อง
ครับ ครับ
เหล้ายาปลาปิ้งเรื่องบุหรี่เรื่อง
อ๋อ
ยาเสพติดครับ
ครับ
ที่นี่จะจะจะไม่อนุญาตให้นำยาเสพติดเข้ามาหรือมาสูบบุหรี่ที่นี่ครับหรือนำเหล้ามากินที่นี่แต่ข้างนอกก็โอเคถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปข้างนอกได้ครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เพราะมันเป็นกฎแล้วก็เป็น เป็นกฎหมายอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
อืมขอบคุณมากครับ
ครับผม